เออไอเจไม่อยู่ในตีเห็นชื่อเฉยเลยพี่กัส
โอเคครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเซิร์ฟ
ใช่เดี๋ยวมึงก็ดูดิมึงหันไปมึงเห็นชื่อไอเจปะล่ะ
After นะครับผม MMO นะครับผมเป็นเกมใหม่นะครับผม
หันมามึงหันมาทางพี่เนี่ย
เรียกได้ว่าเป็นเกมที่ไม่ใช่
ไม่เห็นเจ
แสดงว่าอยู่ไกลแสดงว่าอยู่ไกลไปหน่อย
WarZ นะครับผมก็แบบภาพโคตรของโคตรสวยเลยนะครับเจนี้ก็คือ safe zone นะ
ตีแล้วไม่เหรอ
เว้ย
ตอนนี้ผมกำลังจะรวมตัวนะครับผมไปหา
อะไรอ่ะมีเดียมเฮด
น้องๆนะครับที่เมือง Stone นะครับผมก็
เฮลกิฟ คือเหี้ยอะไร
ออกทุกคนก็ต้องออกเดินทางไปกับผมนะครับผมก็เดี๋ยวผมพาเที่ยวนะจะเป็นยังไงนะ
เฮ้ยสมุดพี่
พี่ก๊อตเกิดโคตรไกล
นี่ ของจะเป็นอย่างนี้อะไรประมาณนี้นะครับผม
เออ ไอ้เหี้ย รู้แล้วเอสตีนี้
อันนี้คืออะไร อ๋อของครับ
มันคล้ายๆเกมใน Steam แต่ก่อนเลยมันคล้ายๆมันก็คือวอซีแต่ก่อนอ่ะ
นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปหาทีมงานเรานะครับผม
เฮ้ยตีผีดอลลาร์เด้ง
เรีย
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ไปอยู่
แม่งแพงนะไอ้เหี้ยอันหนึ่ง
ในเมืองอันแสน
100 GC อะ
ระหว่างรอพี่ก๊อตมาถึงวิ่งหาของกันแล้วกัน
โหดร้ายแล้วนะครับผม โอ้โห
พี่หนึ่งพี่ผมยกของพี่มาได้แล้วเนี่ยพี่ดูดิ
ภาพโคตรสวยโคตรลื่นผมบอกเลยโคตรลื่น
ใช่เหรอ
ขนาดน้อง
เนี่ยของกูต้องไปหาที่ไหน
น้องผมคอมกากๆอ่ะ
เอ้ยน็อต ไอ้น็อตกูได้นี่ไว้น็อต
โคตรลื่น ผมบอกแค่นั้นนะเซิร์ฟโคตรดี
ไอ้กูได้ชาไข่มุกไว้น็อตเอากูกินไปแล้ว
แอดมินจ้างผมมาได้บ่อยๆนะครับ
โอ้
ผมจะรีวิวอย่างงดงามเลยนะครับผม
ชาไข่มุกไอ้สัส
ตอนนี้แอดมินน่าจะนอนหลับไปละ
โกโก้ด้วย
ทำไมอาหารมันลดไวจังวะเฮ้ย
โกโก้
เอาตามพื้นเลยปะ
เออ
ไอ้ผีไล่กูเต็มเลยน้องวิ่งหมด
พี่ไว้น็อตกูเจอมันไม่ได้น็อต
กูวิ่งหมด กูวิ่งหมด
ไป ไม่รู้อะ
น้องกูจะตายบอกว่ากูหน่อย
เปิดประตูได้ปะเนี่ย
กูจะตายแม่
พี่ก๊อตโคตรมึนอะ
กูหน่อย
กูจะตายน้อง
อยู่ไหนอะพี่อะ
พี่ก็ไฟฉายตีผีสิ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ติ๊กได้ปะ
โอ้
พี่
ติ๊กได้ปะ
โหวิ่งกูหมดน้องชาย
ตายนะ
โอเคครับผมวันนี้ก็ไปอยู่
เย้
โอเคแล้วตอนนี้เราก็ได้มารวมตัวนะครับผมเราจะสัมภาษณ์ทีละคนครับ คนแรกครับ ชื่ออะไรครับ
บังฟี่
<laughs> คนสองชื่ออะไรครับหน้ากาก
บังหนึ่ง
หน้ากากชื่ออะไรครับหน้ากาก
คนต่อไปนี่คือบังเจนะครับ
อ๋อไอ้นี่ชื่ออะไรเส้นๆเนี่ยชื่ออะไร
เป็นหนึ่งครับ
อันนี้ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อลูฟี่ครับ
เนี่ยไอซีอะไรเนี่ย
ใช่ครับผมนะครับผม
เออ เออ
ชื่อโก้ครับโกโก้ครับ
เย้ แล้วเนี่ยอันนี้ชื่ออะไรเอเคเนี่ยไอวีเอสเนี่ย
ชื่อปากก๊อฟครับ
เย
อุ้ยผม้มีคนปาระเบิดครับ
ป่ะ
โอ้ยโอ้กูจะตาย
เฮ้ยโอ้โอ้กูจะตายเอาโอ้โอ้นี่เหลี่ยมนะ
เฮียเจ
โอ
โอ้โหแล้วกู
้
กด F10 เลยกด F10
โหแล้วยาก็
โอ้โห
เลย
หมดแล้ว
F10 กดไม่ได้ครับ
โอ้ยาหมดด้วยไอ้เหี้ยก็ตาย
เฮ้ยไอ้กูได้เฮียอะไรมาไม่รู้เนี่ยมึงมาดูดิน็อต
เออไหนครับไหนครับใครจะตายครับ
เออ
เฮ้ย ไอ้มุมมึงกดตัวเฮดดิพี่กัสพี่กัสลองกดตัวเฮดดิ
เออเท่ว่ะมึงเท่ว่ะเออตัวเห็นแล้วเออ
พี่กดตัว B เลยพี่
กดตัวบีซื้อของ
เออนั่นแหละ
โอ้ยดอลลาร์ 5 ล้านไอ้เหี้ยมาดิ
แรม
เอาทำไมดอลลาร์กูไม่เพิ่มเลยวะพี่
เออ ต้องฆ่าผีหรือเปล่า
ไม่
ถ้าผีได้ดอลลาร์นะ
ฆ่าจนไม่รู้จะฆ่าไงแล้ว
ไอ้เชี่ยกูอยากขับรถ
มึงลองกดซื้อของอย่างหนึ่งก่อนเปล่า
มันมองมุม
มาเลย
เออโหเจ้าเกอร์แม่งโคตรแพงอ่ะ
เอ๊ะ อาจิบอาจิบฮึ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 บนี่
กูเกิดไหนเนี่ย
นี่
เออ
กระสุนจะหมดแล้วพี่
ทำเป็นรทบไม่กล้าใส่กับพี่กูไปเวน
ตอนอะไรอ่ะพี่เกิดนู่นนะกูเข้าบ้านตามก่อนกูอยากรู้มีอะไรวะ
มาดิ น่าจะก็โผล่หัวมาเยอะๆดิ ฮึบ
โอ้ เย็นน้อยเลยแก้มมา
แน่
มาดิแล้วมาดิ
ขอเขาไม่มีใส่ของเขาแล้วพี่ว่านะ
ดูนะดูนะ ฮึบ ฮึบ ฮึบกูถึงตัวละกูถึงตัวละกูถึงตัวละ
ผมไม่ถือปืนนะครับแต่ยิงผิดตัวนะครับ
กูถึงตัวละแค่นั้นแหละ ถึงตัวละ
ถ้าฟาร์มมีอะไรบ้างวะจันมาเข้าไปดูยัง
ปีถังแก๊สไอ้สัส
เอ้ย ผมไม่เล่นลูกทรง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อยู่ไหนพี่ไปรับ
พี่ไปดับบันไดพี่ข้างหน้าพี่อ่ะ
ไอ้ดรอปไหนวะไม่เห็นมีเลย
หน้าพี่เห็นปะ
พี่เพิ่งเกิดมามันไม่น่าบอกจุด เจอละเจอละ
ครับ เจออย่างข้างหน้าเลยอยู่ตรงหน้าพี่เลยนะ ตอนนี้เวลาผมไปยิงบอสด้วยพี่ปะ
มีคนลงเต็มเลย
โหของ drop โคตรเยอะเลย drop อะ
เห็นปะ
เออโคตรเยอะ แต่ของเกลือว่ะ
มีตอนไหนอ่ะวันนี้
มีชุดเกราะอยู่เอ็ก
airdrop มีของมั้น่ะ
ติดหินติดหินเก็บไว้หมดละ
ให้รถตำรวจเหรอ เอาเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เอ้า
เยี่ยม
ตัวในวิกตายดูจะทรงละ
ไม่เห็น
เยี่ยม
แล้วแปลงผักมาใช้ยังไงวะ
ต้องกดวางไว้บังเกอร์แล้วพี่
เออ
มันบีบแต่ได้ไหมวะเซิร์ฟเนี่ยไม่น่าได้
เฮ้ยปลูกผักได้ด้วยปลูกผักปลูกผัก
เฮ้ย ถูกแล้วปะ
เก็บแครอทต้องรอมันโตเปล่าวะเนี่ย
ใช่
ปลูกกลางถนนเลย <laughs> รถมา
ต้องฟักอยู่นานเลยแล้ว
เอกใหม่ก็ได้มะรวยได้
ใช่
มันมีอะไรเปล่าวะเมืองแก๊สอะ
มีบอสด้วยพี่ได้ยินเสียงบอส
โอเคเมืองมันก็มีประมาณนี้นะครับวันนี้ผมก็มา
พูดขนาดนี้นี่มันยังยิงบอสอีก
เมืองแก๊สนะครับ
เอาไปดูไงเด้อ
เขาก็พูดอยู่บอสยังไม่ดมของเลย
เออกูได้ยินเสียงบอสกูเก็บวิ่งหนีไง
เฮ้ยมันมีเวลาหน้ากากแก๊สด้วยนะเห็นปะ กับดักมันทำงานเปล่าวะ ซื้อก่อนซื้อก่อน
เอาแกมาตั้งเป็นผมทำไมอ่ะ อุ้ยอุ้ยเจ็บโอ้
เย้เดี๋ยวก็ดักควาย
กับดักควาย
ฟังมา เฮ้ย โอ้โห หาอะไรเล่นไม่ทั่วแก ผีตบตายดิเออตบดิตาย
เรามองเลยแฟดแฟด <laughs> สว่างเลยอะ
ดื้อนี่หว่า
มันตายแบบไม่ตายหรอกมั้ง น่าจะครึ่งตัว
เหลือ62อ่ะ เยี่ยม
<laughs> เอาไม่ตายเลย
เดี๋ยว
เหลือประมาณ40%ไม่เหลือละ
โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมก็ใครที่
ไม่มี skill แล้วระเบิดแรงนี่หว่า
อยากเล่นแนว Survivor
ลองกันวะ
ก็สามารถโหลดมาได้นะครับผมแล้วผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ ด้านล่างคลิปนะครับผมก็
ดรอปมีอะไรดรอปมาข้างไหน
ผมว่ามันก็สนุกนะครับเซิร์ฟนี้โอเคเจอกัน
เฮ้ยแล้วใครเข้าเอาหอคอยเข้ามาวะเนี่ย
คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับผม
น่าเจ